เรื่องราวสุดป่วนของโรงแรม Transylvania ยังไม่จบ เมื่อแดรคูล่าต้องมาเลี้ยงดูหลานรักที่เกิดจากเมลวิสกับมนุษย์ งานนี้ความวุ่นวายบังเกิดขึ้น เมื่อแดรคูล่าได้รวบรวมเหล่ากวนผีทั้งหลาย ให้ช่วยกันจัดค่ายฝึกสำหรับภูตผีฝึกหัด เพื่อจะสอนความสยองให้กับเดนิสหลานของเขา จะน่ากลัวหรือน่ารักแค่ไหน วันนี้ทอล์กฟิล์มขอนำเสนอภาพยนตร์แอนิเมชันผีน่ารักจาก Sony Pictures ในปี สองพันสิบห้า เรื่อง Hotel Transylvania โรงแรมผีหนีไปพักร้อน สอง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถ้าพร้อมแล้วไปหลอกผีกัน ที่โรงแรม Transylvania มาวิสและโจนาธานหรือจอนนี่ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกัน โดยมีเหล่าผีๆมาร่วมงานและมนุษย์ซึ่งเป็นครอบครัวของจอนนี่นั่นเอง ในคืนพิเศษแบบนี้มาวิสก็ถามหาวลาสซึ่งเป็นตาของเธอที่ไม่ได้มาร่วมงานนี้ มาวิสและจอนนี่ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข แม้จะเป็นแวมไพร์กับมนุษย์ก็ตาม หนึ่งปีผ่านไปในคืนหนึ่ง มาวิสได้ชวนแดร็กพ่อของเธอออกไปบินเล่นข้างนอก ทั้งสองบินเล่นซ่อนหากันเหมือนตอนมาวิสเด็กๆบนก้อนเมฆ แต่สักพักมาวิสก็เหนื่อยหอบ เธอจึงบอกกับแดร็กว่าเธอท้อง แดร็กเนี่ยดีใจมาก เขาต่างศึกษาและหาอาหารเพื่อบำรุงมาวิสและลูกในท้อง แต่มาวิสก็ยังไม่แน่ใจว่าลูกของเขาจะเป็นแวมไพร์หรือว่ามนุษย์อย่างจอนนี่ วันเวลาผ่านไปวันศุกร์ที่ สิบสาม เมลวิสก็ได้ให้กำเนิดทารกเพศชาย ชื่อว่าเดนนิส และในวันเกิดครบหนึ่งขวบของเขา เหล่าเพื่อนผีๆสุดเกรียนของแดร็กไม่ว่าจะเป็นเมเร่ เวน กริฟฟิน แฟรงเกนสไตน์ และยูไนส์ก็มาร่วมงานกันด้วย รวมไปถึงพ่อและแม่ของจอนนี่ แดร็กและพ่อและแม่ของจอนนี่ต่างเถียงกันเรื่องที่เดนนิสหลานของพวกเขาเนี่ยจะเป็นแวมไพร์หรือมนุษย์ ซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ได้ แต่เมลวิสสั่งให้หุ้มเลี่ยมของมีคมและของทุกอย่างภายในโรงแรมที่จะเป็นอันตรายกับเดนนิส แม้แต่ของขวัญที่เป็นเครื่องตัด และเมื่อเดนนิสสองขวบ เขาก็เริ่มพูดคำแรกได้
Blah blah blah.
น่ารักเชียว ที่โรงแรมซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีแต่เฉพาะเหล่าผีและเหล่าปีศาจที่เข้ามาพักเท่านั้น แต่เหล่ามนุษย์เองก็สามารถเข้ามาพักได้เช่นกัน โดยมีจอห์นนี่เป็นผู้ช่วยในการโปรโมทโรงแรม และยังสอนให้เหล่าบรรดาพนักงานผีๆทั้งหลายใช้มือถืออีกด้วย รวมถึงแดร็กเอง ในคืนนั้นแดร็กก็ได้เข้ามาหาเดนิส และพยายามสอนเขาบินแบบค้างคาว แต่เขาก็บินไม่ได้ แล้วเมวิสก็เข้ามา เธอบอกว่าเดนิสต้องการเข้านอน เพราะต้องไปโรงเรียนมนุษย์ แดร็กบอกว่าเขาอยากให้เดนิสไปเล่นกับเหล่าหมาป่าลูกๆของเวนในวันเกิดของพวกเขา ซึ่งเมลวิสไม่เห็นด้วยเพราะเหล่าลูกๆหมาป่ารุนแรงไปสำหรับเดนิส ทำให้แดร็กเข้าใจว่าเมลวิสไม่ต้องการให้เดนิสคลุกคลีกับปีศาจ แล้วเดนิสก็ร้องขึ้นว่าเขาชอบปีศาจ แดร็กดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น แต่ปีศาจของเดนิสตอนนี้นั่นก็คือเจ้าเคกี้เจ้าปีศาจในวิดีโอนั่นเองครับ ซึ่งแดร็กก็พยายามจะสอนการเป็นปีศาจให้กับเดนิส แต่เมลวิสไม่ยอม ในคืนนั้นแดร็กจึงร้องเพลงกล่อมเดนิสเหมือนที่เคยกล่อมเมลวิสเมื่อก่อน แล้วพวกเขาก็หลับไปใช้ได้ผลดีจริงๆ ในวันเกิดของบรรดาลูกๆหมาป่าของเวน เมลวิสก็ได้พาเดนิสมาร่วมงานด้วย เพราะเธอได้เก็บคำพูดของแดร็กไปคิด เธอจึงคิดว่าตัวเองเลี้ยงลูกเหมือนไข่ในหินเกินไป บรรดาลูกหมาป่าบ้าพลังวิ่งเล่นภายในงานจนไปชนเดนนิสทำให้ฟันน้ำนมของเขาหลุดทำให้เมลวิสเนี่ยกังวลไม่น้อย เธอบอกเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะพาเดนิสไปโรงเรียน แดกจึงบอกว่าที่โรงแรมเราก็มีคลาสเรียนต่างๆ เช่นคลาสโยคะ คลาสยืดหยุ่น ซึ่งที่นี่ก็คือบ้านของเรา เมลวิสบอกกับแดกว่า เธอได้ปรึกษากับจอห์นนี่เรื่องจะย้ายบ้านที่ที่ปลอดภัยกับเดนนิส พวกเขาอาจจะไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียบ้านของจอห์นนี่ แล้วเธอก็พาเดนนิสออกไปทำเอาแดกเนี่ยไม่พอใจจอห์นนี่อยู่ไม่น้อยเลย ที่ห้องของแดกแฟรงเกนสไตน์เข้ามาหาเขา เขาจึงเล่าให้ฟังเรื่องที่เมลวิสจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่น แฟรงเกนสไตน์บอกจอห์นนี่ไม่น่าจะเห็นด้วย เพราะเขาพยายามทำให้โรงแรมแห่งนี้ ให้คนกล้าเข้ามาพักเพื่อเดนนิส เพราะเขาไม่ใช่ปีศาจ แต่แดรกก็ยังคงคิดว่าเดนนิสเป็นปีศาจเหมือนกับเขา แต่เพราะเดนนิสอยู่กับเมลวิสที่พยายามทำทุกอย่างเหมือนคน แฟรงเกนสไตน์บอกว่าแล้วถ้าหากแยกเมลวิสกับเดนนิสออกได้แล้วก็แดรกจึงบอกว่าดีเหมือนกัน เพราะจอห์นนี่ก็ต้องการเช่นนั้น ตั้งแต่แต่งงานกันพวกเขาก็ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนเลยแดรกคิดแผนว่าเขาจะพาเดนนิสไปย้อนรอยและหล่อหลอมให้เดนนิสเป็นปีศาจซึ่งอีกไม่นานเดนนิสก็จะครบห้าขวบ เมื่อถึงตอนนั้นเขายังไม่เป็นแวมไพร์ก็อาจจะไม่มีลุ้นแดรกไปหาจอห์นนี่และถามเขาว่าอยากอยู่ที่นี่ใช่ไหมจอห์นนี่ก็บอกว่าเขาชอบที่นี่อยู่ที่นี่เขาได้เป็นตัวเองที่สุดแล้วแดรกก็เล่าแผนการบางอย่างให้กับจอห์นนี่นั่นคือการให้จอห์นนี่พาเมลวิสไปที่แคลิฟอร์เนียบ้านของเขาเพื่อดูทำเลและฮวงจุ้ยโดยทิ้งเดนนิสไว้กับแดรกที่โรงแรมก่อนเมลวิสไปเธอก็ได้สั่งให้แดรกดูแลเดนนิสส่วนแดรกก็ทวนแผนการกับจอห์นนี่ที่จะให้ดึงความสนใจของเมลวิสให้เธอมีความสุขเมื่อเมลวิสและจอห์นนี่เดินทางเดนนิสก็อยู่กับคุณตาอย่างแดรกเขามีแผนอะไรนะเมื่อเหล่าตาผีๆทั้งหลายทั้งแฟรงเกนสไตน์เมเร่เวนและกริฟฟินเตรียมหอบหิ้วกระเป๋าออกมาจากโรงแรมและขึ้นรถทันใดนั้นเจ้าบ๊อบบี้ก็ตามมาและขอไปด้วยแต่รถเต็มแล้วนี่สิแดรกจึงสั่งให้ต่อรถพ่วงให้เขาแทนโอ้น่ารักเชียวเดนนิสถามแดรกว่าจะไปไหนเขาจึงบอกว่าจะพาเดนนิสไปประจนภัยแบบปีศาจทำให้เดนนิสนึกถึงปีศาจในวิดีโอของเขาเหล่าผีตาตาทั้งหลายจึงบอกว่าแค่อาทิตย์เดียวไม่พอแน่ๆซึ่งคนที่จะช่วยได้ก็คือวลาดตาทวดของเดนนิสนั่นเองแต่แดรกก็บอกว่าเขาเอาอยู่ด้านเมลวิสและจอห์นนี่ที่ได้มาถึงแคลิฟอร์เนียเมลวิสก็พยายามโทรกลับไปที่บ้านแต่จอห์นนี่ก็ห้ามไว้ว่าที่นั่นเพิ่งตีหนึ่งเดนนิสอาจจะยังหลับอยู่และไม่ให้เธอกังวลเพราะแดกพ่อของเธอเอาอยู่แน่ๆด้านแดรกก็ปลุกเดนนิสเพราะพวกเขาเดินทางมาถึงที่ที่เมื่อก่อนแดรกและเพื่อนๆผีของเขาได้มาซุ่มหาเหยื่อณพงไพรมืดทมิฬซึ่งตอนนี้กลายเป็นสวนสาธารณะไปแล้วอย่างไรก็ตามแดรกก็ยังคงใช้ที่นี่เพื่อสอนวิธีการเป็นปีศาจให้กับเดนนิสโดยอันดับแรกเขาให้แฟรงเกนสไตน์สอนการข่มขวัญมนุษย์แต่เมื่อเขาออกมาหลอกพวกมนุษย์เนี่ยกลับดีใจและขอถ่ายรูปกับเขาซะงั้นเดนนิสที่ออกมาเช่นกันก็แหม น่ารักซะ เมื่อถึงคิวเวนเพื่อทำให้เดนิสค้นพบปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาแดร็กให้เวนไปล่ากวางที่เดินผ่านมา แต่เมื่อเขากำลังจะเขมือบเจ้ากวาง ก็มีจานร่อนผ่านเขาไป เขากลับรีบวิ่งไปคาบจานนั่นกับหมาบ้านซะงั้นโธ่นี่แกเป็นหมาป่านะแดร็กเซ็งเอามากๆ เขาพยายามดึงจานร่อนออกจากปากเวนจนทำให้รถนี่เสียหลัก และบ๊อบบี้ก็หลุดตกเขาลงไป จอห์นนี่และเมลวิสก็ขับรถมาถึงในตัวเมือง เธอตื่นเต้นกับที่นี่มากๆ แล้วก็ไปสะดุดเข้ากับมินิมาร์ทที่มีขนมมากมาย และสเลอร์ปี้หลากหลายรสชาติ เล่นดูดมันซะทุกรสชาติจนฟันนี่เป็นสีรุ้งเลยเชียว ด้านแดร็กตอนนี้ก็ถึงคิวของเมเร่แล้วแดร็กให้เขาเรียกพายุทรายมา เขาพยายามร่ายมนต์บางอย่างและ ได้มาตัวแค่นี้เองเหรอ จอห์นนี่และเมลวิสขับรถต่อไปและเจอกับบรรดาเด็กที่ปั่นจักรยานผาดโผน เมลวิสก็ไปเล่นด้วย เธอโชว์ลีลาได้อย่างดีเยี่ยมจนเด็กๆชื่นชอบเอามากๆ เมลวิสบอกที่นี่เหมาะกับการเลี้ยงเดนิสมากๆ เธอจึงนึกขึ้นได้และโทรหาเดนิส แดร็กที่ตกใจเมื่อเมลวิสโทรมาและเดนิสที่กำลังจะหลับ พวกเขาสวมแว่นดำให้กับเดนิสแล้วแกล้งว่าพวกเขากำลังเล่นสนุกสนานก่อนที่แดร็กจะตัดสายไป แดร็กที่ได้ยินว่าเมลวิสมีความสุขมากที่นั่นทำให้เขายิ่งกังวลกลัวว่าเธอจะอยากไปอยู่ที่นั่นจริงๆ ที่วินนี่พากาก้าแคมป์ของบรรดาเหล่าแวมไพร์ตัวเล็กที่ใช้ฝึกฝนวิชาการเป็นแวมไพร์ทันใดนั้นเดน่าผอ.ค่ายฝึกก็เข้ามา เขาดีใจที่เหล่าตำนานผีๆอย่างพวกแดร็กมาเยี่ยมค่าย ซึ่งแดร็กก็ต้องการให้เดนิสมาฝึกที่นี่ โดยพวกเขาจะเฝ้าดูการฝึก และในด่านแรกด่านการไล่จับหนู <laughs> อย่าเรียกว่าไล่เลย ด่านต่อไปคือการหัดบินที่หอคอยสูง เปล่าไม่ใช่อันนั้น เดน่าบอกว่าได้เปลี่ยนให้ลดความสูงลงเพราะบริษัทประกันแนะนำมา จอห์นนี่พาเมลวิสเดินทางมาถึงที่บ้านของเขา ซึ่งพ่อแม่ของเขาก็ต้อนรับ และเตรียมห้องนอนไว้ให้เมลวิสอย่างดี ลินดาแม่ของจอห์นนี่ยังชวนแขกมาที่บ้านนั่นก็คือแพนดาโกราและเคเรน คู่รักต่างสายพันธุ์เช่นเดียวกับจอห์นนี่และเมลวิส เผื่อว่าเมลวิสอาจมีเรื่องปรึกษาหากเธอจะย้ายมาอยู่ที่นี่ที่ค่ายฝึกแวมไพร์ดาน่าก็พาเด็กๆร้องเพลงรอบกองไฟแหมดูละมุนเชียวแดร็กจึงพาเดนิสออกไปและขึ้นไปบนหอคอยสูงแดร็กโยนเดนิสลงมาเพื่อให้เขาฝึกบินแต่เมื่อเดนิสใกล้ตกถึงพื้นเขาก็ยังไม่บินแดร็กจึงรีบลงมาช่วยไว้ได้ทันดาน่าและเหล่าเด็กๆก็เข้ามาทันใดนั้นหอคอยก็พังลงมาโดยที่พวกแฟรงเกนสไตน์ยังอยู่บนนั้นหอคอยพังลงมายังกองไฟพอดีและแฟรงเกนสไตน์ก็วิ่งเข้าไปยังตัวบ้านทั้งที่ไฟท่วมตัวทำให้ไฟไหม้ไปหมดแดร็กจึงพาเดนิสกลับและ เออกลับยังไงทีนี้ขณะเดียวกันเมลวิสก็รู้สึกไม่ดีซะเลยเธอรู้สึกแปลกแยกไปจากคนอื่นเพียงเพราะเธอไม่เคยได้ไปไหนมาไหนนอกจากโรงแรม transylvania และเธอก็ไม่อยากให้เดนิสเป็นเหมือนเธอแต่จอห์นนี่ไม่คิดอย่างนั้นเขาอยากให้เดนิสมีความสุขและมีชีวิตชีวาเหมือนกับเมลวิสซึ่งเมลวิสได้ยินอย่างนั้นเธอก็บอกว่าตราบใดที่อยู่ด้วยกันอยู่ที่ไหนก็มีความสุขต่อให้เป็นที่โรงแรมก็ตามแล้วโทรศัพท์จอห์นนี่ก็ดังขึ้นพร้อมกับคลิปของเดนิสที่ตกลงมาจากหอคอยเมลวิสจึงโทรไปหาแดร็กแล้วเธอก็รีบกลับไปที่โรงแรมเช่นเดียวกับแดร็กแต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีรถแล้วกริฟฟินบอกว่าเขาโทรเรียกรถมาแล้วและ บ๊อบบี้นั่นเอง ซิ่งเลย จะถึงไหมเนี่ย เมลวิสและจอห์นนี่ไปที่สนามบินแต่ไม่มี flight ที่พวกเขาต้องการ เมลวิสจึงตัดสินใจบินไปข้ามน้ำข้ามทะเล เช่นเดียวกับแดร็กที่ให้แฟรงเกนสไตน์เป่าลมบ๊อบบี้และพาพวกเขาร่อนไปเหมือนลูกโป่งเลย เดนนิสดูมีความสุขมาก เมื่อเมลวิสมาถึงโรงแรมและไม่เห็นเดนนิสที่ห้องแดร็กก็มาถึงที่โรงแรมเช่นกันแต่ ช้าไปนิดนึง เมลวิสเห็นคลิปที่แดร็กกับเดนิสที่หอคอยแล้ว เมลวิสบอกว่าเธอเคยรู้สึกว่าเดนิสจะไม่ปลอดภัยจากปีศาจตัวอื่นๆ แต่ตอนนี้แม้แต่แดร็กก็ทำให้เธอรู้สึกเช่นนั้น เธอบอกว่าหลังจากวันเกิดของเดนิสจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แม้ว่าแดร็กจะยอมรับมนุษย์ให้เข้ามาอยู่ในโรงแรม แต่ไม่เคยยอมรับเข้าไปอยู่ในหัวใจ ขณะที่เมลวิสกำลังเก็บของอยู่นั้น เดนิสที่ยืนอยู่บนกล่องสูงก็เหมือนพยายามจะบิน เธอจึงเข้ามาอุ้มเดนิสลงมา เมลวิสบอกกับเดนิสว่าหลังจากวันเกิดของเขาเราจะย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย เดนิสจึงถามว่าที่ต้องย้ายไปเพราะเขาไม่ใช่ปีศาจใช่ไหม ซึ่งคุณตาแดร็กก็ต้องอยู่ที่นี่คนเดียว บรรดาครอบครัวของจอนนี่ก็มาถึงที่โรงแรม และร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน ลินดาแม่ของจอนนี่จึงถามเมลวิสว่ามีญาติพี่น้องหรือคนอื่นๆอีกไหม ซึ่งเธอก็บอกว่ามีแค่ปู่วลาดและเธอก็ได้เชิญมางานนี้ด้วย แดร็กเนี่ยดูตกใจมาก วลาดได้รับจดหมายเชิญ เขาดีใจที่จะได้มีเหลนทำให้มีสมาชิกแวมไพร์เพิ่มขึ้นมา แต่เบลล่าเจ้าปีศาจค้างคาวก็บอกว่าโรงแรมมันมีไว้สำหรับมนุษย์ วลาดจึงบอกว่าเขาปลูกฝังให้ลูกของเขาคือแดร็กเกลียดมนุษย์อยู่แล้ว โดยแดร็กได้เตรียมกับจอนนี่เรื่องงานปาร์ตี้ เพราะวลาดจะรู้ไม่ได้ว่าจอนนี่และครอบครัวเขาคือมนุษย์ โดยในปาร์ตี้พวกเขาต้องแต่งตัวแฟนซีเป็นปีศาจ ในงานปาร์ตี้วันเกิดเดนนิสครบห้าขวบ ภายในงานเต็มไปด้วยเหล่าผีๆและปีศาจ รวมทั้งที่ปลอมเป็นปีศาจด้วย วลาดก็ได้มาถึงที่โรงแรมพร้อมกับเบลล่า เบลล่าได้กลิ่นมนุษย์ วลาดจึงให้เขารออยู่ด้านนอก จอนนี่ให้แบรนดอนมาแต่งเป็นเจ้าปีศาจเคกี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับเดนนิส ทันใดนั้นวลาดก็ปรากฏตัว แดร็กจึงพาแบรนดอนไปซ่อน เขาให้แฟรงเกนสไตน์กันวลาดให้ออกห่างจากเมลวิสและมนุษย์ วลาดถามหาเจ้าของงาน จอนนี่และเดนนิสก็ได้เจอกับวลาด เขาขอดูเขี้ยวของเดนนิส วลาดคิดว่าเขี้ยวของเดนนิสเนี่ยอาจจะงอกช้าเหมือนกับแดร็กตอนเด็กๆ จึงต้องกระตุกขวัญให้เขี้ยวมันงอกเร็วขึ้น เมื่อถึงเวลาการแสดงเคกี้ก็ออกมาเพื่อเซอร์ไพรส์เดนิส แล้ววลาดก็ทำให้เคกี้กลายเป็นปีศาจน่ากลัว เดนิสตกใจมาก แดร็กจึงทำให้เคกี้กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งวลาดเองก็แปลกใจที่แดร็กทำอย่างนั้น เมลวิสจึงเข้ามา แดร็กบอกว่าที่เขาทำเพราะเป็นวิธีสุดท้ายที่จะให้เดนิสเป็นแวมไพร์และไม่ให้เมลวิสย้ายออกไป โดยทำลายสิ่งที่เดนิสชอบ เมลวิส จอนนี่และแดร็กทะเลาะกัน พวกเขาไม่รู้เลยว่าเดนิสได้วิ่งออกไปข้างนอกโรงแรมพร้อมกับวินนี่ โดยมีเบลล่าเนี่ยเฝ้ามองเขาอยู่ คือเบลล่าเนี่ยเป็นปีศาจที่เกลียดมนุษย์นะครับ วินนี่พาเดนิสไปที่บ้านต้นไม้ที่ลับของเธอ ด้านวลาดบอกว่าที่เดนิสเป็นแบบนี้เพราะแดร็กพามนุษย์อย่างจอนนี่เข้ามา แดร็กจึงบอกว่าตอนนี้มนุษย์และปีศาจไม่ได้เกลียดกันแล้ว เขายังบอกวลาดอีกว่าเดนนิสหลานของเขานั้นน่ารักและมีจิตใจที่อ่อนโยน หากเขาไม่ยอมเปิดใจเพียงเพราะเดนนิสเป็นมนุษย์ เขาก็คงโง่มาก แล้วทุกคนก็ออกตามหาเดนนิสที่บ้านของวินนี่ เดนนิสบอกว่าเขาต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะเมลวิสคิดว่าเขาไม่มีความสุข เพียงเพราะเขาไม่ใช่ปีศาจ ทันใดนั้นเบลล่าก็เข้ามา ในงานทั้งคนและผีก็เริ่มออกตามหาเดนนิส เบลล่าจับวินนี่และเดนนิสไว้ แถมยังบอกว่าจะเรียกพวกไปถล่มโรงแรม เพราะให้พวกมนุษย์เข้ามา วินนี่จึงกัดที่มือเบลล่าทำให้เขาสลัดเธอลงพื้นจนเกือบสลบ เดนนิสเห็นอย่างนั้นเขาโกรธมาก แล้วเขี้ยวเขาก็งอก เขาคำรามจนเบลล่ากระเด็นไปไกล เบลล่าจึงเรียกพวกของมันมา เดนนิสแปลงร่างเป็นค้างคาวและสู้กับเบลล่า เมลวิสและทุกคนที่เข้ามาเห็นเช่นนั้นก็ต่างดีใจ แล้วพวกเบลล่าก็เข้ามา เดนนิสจึงเข้าไปจัดการพวกมัน ทุกคนก็ด้วย แดร็กเมลวิสและเดนนิสช่วยกันสู้กับพวกเบลล่าจนมันถอยกลับไป เดนนิสได้บอกว่าในเมื่อเขาเป็นแวมไพร์แล้วเขาจะอยู่ที่นี่ได้ไหม เมลวิสก็ตอบตกลง ทุกคนดีใจ แต่เบลล่าที่ซุ่มดูอยู่ก็พยายามเข้ามาทำร้ายจอนนี่ แต่วลาดก็ช่วยไว้ จนมันกลายเป็นเบลล่าน้อยวลาดเริ่มเปิดใจให้กับมนุษย์แล้ว แล้วพวกเขาก็กลับเข้างานปาร์ตี้วันเกิดเดนนิสอย่างมีความสุข หนังก็จบลงเท่านี้แหละครับ การยอมรับในตัวตนของคนในครอบครัวหรือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่ควรทำข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมไปดูหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆด้วยนะครับทอล์กกับฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ